อ่ะ มา เนี่ยมาลองนำกันใหม่มื้อนี้ เมื่อวานนี้มาแล้วเนาะ ตึกได้แป๊บเดียว มันกัดแล้วก็หลุด เมื่อวานนี้กัดบ่ติดจักโต ส่วนหลายจะหลุดตลอด อยู่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งนำกัน ว่ามันสิกัดบ่ และจะติดบ่ เมื่อวานนี้โคตรเซ็งเลยเนาะ อุตส่าห์ไปแล้วซั่น เจอคน ห้าม ตึกป่า โอ้ย เบิดอารมณ์เลย ทั้งๆที่บ่แม่นหนองตัวเอง แต่ว่ามาห้ามเราบ่ให้ตึกป่า ป่าสงวนว่าซั่น อ๋อ หนองคนอื่นเพิ่นไปสงวนป่าเขา บ่ได้บอกเพิ่นไปเกลือเพิ่นว่าป่าเกลือไว้เพิ่นว่าเดะ เบิดอารมณ์เลยเมื่อวานนี้ก็เลยกลับซะ มามื้อนี้เรามาเบิ่งนำกัน อยู่นี่ โอ้โห กัดแล้ว บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ อื้อหือ เห็นบ่ ขนาดทรงเลยนะนี่ มันกัดบ่ถึก อืม นี่เรา ใส่เกิบนี่มาเนาะ ลุยเลย เมื่อวานนี้มาแล้วลงบ่ได้ ແລ້ວກໍມີຄົນຖາມເນາະວ່າເປັນຫຍັງຄືໃຊ້ເຫຍື່ອໜອນຢາງ ເຫຍື່ອແບບນີ້ເນາະ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃຊ້ກົບຢາງ ປ່າຢູ່ບ້ານຂ້ອຍມັນຄົນຕຶກຫຼາຍ ຄົນຕຶກຫຼາຍທີນີ້ແລ້ວປາມັນລະແວງ ໜ້ານ້ຳແລ້ວມັນບໍ່ຄ່ອຍເອົາບັດນີ້ ເຮົາຕຶກແບບນີ້ <coughs> ໃຕ້ນ້ຳ ປາມັນຈະບໍ່ໄດ້ລະແວງເນາະ ມັນກໍຈະກັດງ່າຍ ການທີ່ເຮົາຫຼິ້ນປາຢາງກັບກົບຢາງມັນກໍຄ້າຍໆຄືກັນ ຄັນເຮົາຢາກຫຼິ້ນຜິວນ້ຳເຮົາກໍແຄ່ໝູນໃຫ້ມັນ ອ່າ ຮຽບຮ້ອຍ ກັດແລ້ວ ໜັກແໜ້ນເລີຍຕົວນີ້ນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ບໍ່ເດີ້ ເບິ່ງກ່ອນ อยู่อยู่ตัวนี้นะ อยู่แน่นอน อือหือ เรียบร้อย ตัวใหญ่เลยแหละ ว่าแล้ว อือหือ มาแล้วแต้มแรก ไซส์สอง ตัวนี้แบบกัดรู้สึกเลยว่าเข้าปาก เห็นบ่ ทั้งๆที่ค่อยตีไปสองสามเทื่อแล้วมันยังบ่เอา มาใหม่นี่มันจึงเอา เพราะว่าค่อยปล่อยให้มันจมเนาะ ปลามันอยู่ลุ่ม อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน กับสุดนี้เนาะมื้อนี้ โอ้ยโอ้ยตกตกตก อ่ะ เดี๋ยว ใส่งามเลยแหละตัวนี้ ตัวใหญ่เลย ไซส์สองพุ่นแหละตัวนี้ สองขีดพุ่นละ หัวใหญ่ ตัวตุ้ยเนาะ เบิ่งจากข้างหลัง อ่ะ เดี๋ยวเราติดตามตัวต่อไป เก็บกัน มา เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันอีกเนาะ เมื่อกี้นี่มันขึ้นกัดอีกละ อ่ะ เราก็ได้ไปแล้วเนาะ แต้มแรก แต้มหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ເຫັນບໍ່ ສ່ວນຫຼາຍປາມັນລະແວງຜິວນ້ຳ ມັນບໍ່ຄ່ອຍເອົາ ແລ້ວເທົ່າທີ່ຕົວເອງຕຶກມານີ້ ຕຶກແບບນີ້ປາກັດງ່າຍກວ່າ ມັນກໍມີເປີເຊັນໄດ້ຫຼາຍກວ່າ ຄັນກົບຢາງກໍຊິໝ່ອງ ຫ້າສິບ ຫ້າສິບເນາະ ແຕ່ວ່າເຫຍື່ອນີ້ກໍຊິໝ່ອງ ເກົ້າສິບພຸ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮົາຈະມີໂອກາດໄດ້ປາເນາະ ກໍແລ້ວແຕ່ໂອກາດ ແລ້ວແຕ່ ກໍຂຶ້ນກັບຄົນມັກແຫຼະ ວ່າຈະໃຊ້ຕົວໃດ ອ່າ ຮຽບຮ້ອຍ ກັດແລ້ວ ສົ່ງກ່ອນເນາະ ລອຍເຂົ້າຝັ່ງອີກແລ້ວບໍ່ຈັກນີ້ ໂອ້ໂຫ ປ່ອຍ ມັນປ່ອຍທຸກຄົນ ອ່າ ຮຽບຮ້ອຍ ກັດອີກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ບໍ່ເດີ້ ຢູ່ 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 ໂອ້ໂຫ ລອຍເຂົ້າມາແຈນີ້ ກັດເບົາ ຄິດວ່າປາໃຫຍ່ ບໍ່ຕິດເສີຍ ໜ້າຈະໂຕນ້ອຍໂຕມັນທີ່ໂດດຂຶ້ນກັດຫັ້ນຕິບໍ່ ອ່າ <laughs> ตัวน้อยออกมากัด โอ้โห มันนำขึ้นมาพี่นะ โอ้โห เอาห่างไปละ บ้าเอ้ย ห่างขาดนะ ตัวน้อย มึงดู อือหือเรียบร้อยอือหืออย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้โหใช้งามสามเลยตัวนี้นะไม้แรกตีไปฟังนั้นเรียบร้อยโอ้โหมาบอลโฮมกันใส่งามเลยตัวนี้มองสามขีดไปเลยตัวนี้ใหญ่กว่ามือเช้านี้อีกมือเช้านี้ไซส์สองมือนี้ไซส์สามเอ้ยตัวนี้ไซส์สามนี่ใหญ่เลยกัดเต็มทะลุไปติดตามตัวต่อไปกันอีกจักหน่อยก็กลับละลองตีไปอีกเดี๋ยวมีตัวที่สองอยู่มันอยู่ในหันตอนนั้นก็ได้ตัวใหญ่อยู่นี่แหละมุมนี้แหละมันก็สิประมาณนี้แหละคันใส่คันเบสเนาะเราใส่ทอยเอาสไลด์เราได้ตีถึงแล้วมันโยนเข้ากล้องหันบ่ได้เบสบ่ถนัดเอ้ยสปินบ่ถนัดปานใดตียากโยนเข้าไปยากเราต้องได้ตีแบบนี้ นี่กัดอีกแล้ว อยู่ อยู่อีกแล้ว อือหือ เห็นบ่ตกฝั่งซ้ำเลยคันมีตัวลี่อยู่ อ่าไซส์สองตัวนี้ เรียบร้อย แต้มที่สี่ ตัวนี้ใหญ่ก่อน ตัวที่สองครับ นี่เห็นบ่ คันเราตี ขึ้นฝั่งแล้วลากลงแล้วป่ามันอยู่แคมหั่น มันก็จะออกมากัด คันมันมีตัวเนาะเราสั่นนิ่งๆอยู่เด้ คันกบแล้วมันใบพัดมัน มีแหน่นะมันก็บ่อยากตี ใบพัด ตัวนี้ก็ตัวที่สี่เนาะ ใช้ขีด ไปติดตามตัวต่อไปเลย กล้องมันเริ่มรัวแล้วทุกคนมันฮ้อนหลาย อ่ะ ก็ถือว่าจะจบคลิปไว้ ก่อนเนาะ กล้องมันรัวนะมันดับมันฮ้อน มันดับดับเปิดเปิดอยู่ ก็ถือว่าสรุปไปสี่ตัวเนาะมื้อนี้ พอได้มันได้กัดอยู่ ปล่อยไปตัวหนึ่งเนาะเหลือสามตัว ทุกคน ได้ไซส์ใหญ่แล้วโอ้โห ติดหน่อยเดียวอีก สิหลุดแล้ว บ่ได้กดถ่าย กำลังว่าสิกลับเนาะ โอ้โห ทุลักทุเลหลาย ติดขอบปาก ยกขึ้นไปเทิงก่อน เป็นไงวะ ติดลิ้นปากมันใกล้สิหลุดละ เอามันขึ้นไปฟังก่อน เป็นไงวะ เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวลงเด้อ โอ้โหกำลังว่าสิกัดเออกำลังว่าสิกลับพอดี กัดใกล้ๆเลย เกือบหลุด ใส่ห้าหกขีดเลยตัวนี้ โอ้โหบหลุดเนาะ เข้าเบ้าตา แบบนี้ โอ้ย อือโอ้ เข้าเบ้าตาเลย ออกมา แม่น <laughs> ด้วย โอ้โห เรียบร้อย กัดอยู่กล้องนี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงก่อน โอ้โห โลวะฮอดวะ โคตรตุ้ยเลยทุกคนตัวนี้ พุ่นน่ะ โตตุ้ยขนาดเลย พุ่นน่ะ อ๋อ สุดยอดเลย เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่า ฮะ เนี่ย เบิ่งกัน ว่ามันฮอตโลบ่ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ຫົກຂີດ <laughs> ເອີຍ ບໍ່ຮອດ ແມ່ນ ຫົກ ຫົກ ຫົກຂີດ ບໍ່ຮອດໂລ <laughs> ປານີ້ກັນ ອ່ະ ໄປກັນທຸກຄົນ ສຸດຍອດຫຼາຍຕົວນີ້ ໂຄດຕຸ້ຍເລີຍ.